เราจะมาทดสอบฟังเสียงของ Crystal Singing Bowl นะคะ วันนี้เรานำมาให้ชมเป็นขนาดไซส์เดียวกันเลยนะคะ ก็คือไซส์ที่ เจ็ด นิ้ว ความพิเศษของเขาในไซส์ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นไซส์ที่พูดถึง Third Eye Chakra หรือว่าจักระของตาที่สามนะคะ นี่สำหรับจักระตาตาที่สามนะคะ หรือว่าเป็นสหัสราระนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นศูนย์กลางการควบคุมจักระในร่างกายเลยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นจุดรับพลังงานจักรวาลที่กระจายแผ่ไปทั่วร่างกาย เปรียบเสมือนดวงตาแห่งปัญญานะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาวนให้ชมกัน โอ้ ด้วยความเป็นคริสตัลนะคะ เสียงเขาจะไวมาก นี่คือแค่สัมผัสเบาๆนะคะ singing bowl จริงๆนะคะ เสียงร้องออกมาไวมาก คลื่นพลังงานที่ดังออกมานะคะ ก็จะมีเสียงจะมีความใส นี่ นี่เป็นแบบ natural สีธรรมชาติของผงคริสตัลนะคะ ที่ขึ้นรูปด้วยผงคริสตัลนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น indigo นะคะ ก็จะเป็นสีออกแบบคล้ายๆเหมือนเหลื่อมๆม่วงๆนิดนึงนะคะ ขนาดไซส์เดียวกันเลยนะคะ โอ้ เสียงกล้องไปที่โสตสัมผัสที่หูเลยนะคะ ดังออกมาแบบซ้ายขวาซ้ายขวา นี่ ก็ในเซตนะคะ เราจะมีแบบ เอ่อ เรียกว่าครบเซตให้สำหรับท่านที่ เอ่อ แบบพกพาได้เลยนะคะ สามารถเคลื่อนย้ายพกพา แล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าพร้อมกับเซตของเขานะคะ กระเป๋าโอเคเลยนะคะ ก็เป็นกระเป๋าสำหรับใส่ในขนาดไซส์ของเขาเลยนะคะ นี่ โอเค สามารถเคลื่อนย้ายนะคะ ใส่แพ็คเก็บนะคะ แล้วก็เคลื่อนย้ายไปตามสถานที่ต่างๆได้นะคะ แล้วก็รวมถึงไม้ drumstick อันนี้ ในเซ็ตก็จะมีมอบไม้ drumstick นะคะ แล้วก็มีมอบนะคะ ยางรองให้ด้วยไว้กันปกป้องนะคะ นี่ยางรองไว้นะคะ ทั้งเซตนี้เลย ก็อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ท่านที่สนใจอย่างไรแล้วก็แจ้งมาได้นะคะ ก็ยังมีให้เป็นเจ้าของได้อยู่นะคะ หรือว่าเป็น full set ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวท่านที่สั่งไปเดี๋ยวเราก็จะมี เอกสารประกอบไปให้นะคะ ก็จะบอกเลยว่าจักระไหนนะคะ ด้วยมีความหมายมี meaning ยังไง แล้วก็มีโน้ตอะไรนะคะ แล้วก็จักระในแต่ละส่วนเนี่ยพูดถึงอะไรบ้างนะคะ แล้วก็พูดถึงราคาของแต่ละขนาดเผื่อว่าสำหรับท่านที่ต้องการจะเก็บสะสมก็ได้เลย ค่อยๆสะสมไปนะคะ ทีละใบสองใบได้เลยนะคะ เราก็จะมีเอกสารตรงนี้แนบไปให้ด้วยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ นี่